คุณคุณได้เรียกช่างไหมครับ คุณ อยู่ไหมคะ
ฮัลโหลครับ
คุณได้เรียกช่าง
ฮัลโหล
อ้าว
ครับเฮีย
เออไม่เป็นไร ฮัลโหลครับ
ครับ
ไอเรื่อง มึงเรียกช่างเปล่า
ครับ ฮะ
<laughs> ไอแพด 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 ไอแพด
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นไรล่ะครับคุณผู้หญิง
<laughs>
<laughs> อะไรวะเมื่อกี้ไปไปไป
แล้วทำไมมาถึงไม่โทรมาครับถามจริง
หนูหนูโทรไปแล้วนะครับ มันไม่ติดเหรอ
ไม่ได้โทร บอกเลยครับ
กระเป๋าสี่ห้าหกครับ
กระเป๋าแปดหนึ่งเจ็ดครับ ไอเรื่องบอกอะไรเพื่อนเขาถามอะ
ผมเหรอ
ใช่
แปดหนึ่งเก้าครับ คุณผู้หญิง
ก็บอกอะไรครับ
หนูสี่ห้าหกครับ
ไอเรื่องบอกอะไรเพื่อน
ต้องครับซ่อมแท็กเลยครับ
แปดหนึ่งเก้าครับ
ไม่ก็ล่ะ
ฮะพี่กระเป๋าแปดหกเก้า
เอาสุดปั่นหนูแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่เอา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 ต้องเก็บกระเป๋าอะไรครับ
เอ่อทำทำงานดำฟรีนะพี่
เฮ้ย
บอกอะไรครับ
ได้เหรอ
สี่ห้าหกครับ
เฮ้ยแล้วคันนี้มาไงอ่ะ
ไม่รู้
ของผมพี่เอาใช้เลยเอาใช้ เอาเลยพี่
ช่างต่อเลยครับ
สี่ห้าหกครับ
ไอ้ซันต่ออะไรน้อง ไอ้ซัน
เจ็ดสี่หนึ่งพี่
รีบคลิปไปไหนวะ
ขอบคุณครับ
รีบคลิปไปไหนวะน้อง
ว้า พี่
อะไรอะเรื่อง
อะไร
อะไรวะ
เฮ้ยล็อกพิกล็อกพิกเปลี่ยนล็อกพิกเปลี่ยนรูปใหม่
อ่ะ
ใช่แล้วพี่เปลี่ยน
เหรอ
ใช่
รูปพี่
ไม่
เลี้ยวอย่างยากอะ ไอ้เหี้ยแฟนเทียเนี่ย นี่แฟนแก๊งเทียปะ ออกไงอะ
อืมจอดไว้ไหนหรือเปล่า
ช่างพาช่างไปพาวหน่อยดิ
รถหนูหายอ่ะ
ทำไมอะพี่
พาวรถเปล่าครับพาวรถไปพาวรถหรือเปล่า
หนูไม่ได้พาวอ่ะ
แล้วไปไหนครับ
ใครจะขับไปไหนอ่ะ
ไปไปพาวรถไหมครับ ผมพาไปพาวรถไหม พาไปพาวรถเรียกอะไรครับบอกช่างเรียกอะไรนะ
กระเป๋าสี่ห้าหกครับ ไม่
มันอะไรที่ร้านเขียวรถมันหายบ่อยครับผมช่วย ไอ้เมื่อกี้ผมคิดที่อะไรเพลินๆอยู่มั้ง
ขอบคุณครับ
ที่พี่หนึ่งไปอยู่กับแซมนะครับแซม เฮ้ยไอ้ห่า เออเลยเมื่อกี้ ก็เมื่อกี้เขาชื่ออะไรวะ ทำไมผมคุ้นๆ
ชัวร์ชัวร์
เฮ้ยจบครับป่ะเพื่อน
ได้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 
โอเคโอเคโอเค
จัดไป
จบครับป่ะ
ชุดสีขาวนะไอ้เรืองคนปกติอ่ะ
ชุดสีขาว
เออ
ได้
ไอ้เรื่องเก็บค่าก่อ
ไอ้เหี้ยเรือไปเคลียร์เกาะไปไปเคลมเกาะหน่อยไม่ได้ขึ้นนานแล้ว
ใช่ว่าทำทำไม ช่างจะรู้ได้ไงว่าผมทำ อ้าวมาทำไมตรงนี้อ่ะ
มึงคุยกับใครอ่ะ
ไอ้กูมาทำเหี้ยตรงนี้วะ กูอ้องว่ะเพื่อนมึงอะ
มึงเขินอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เขินกูคิดเหี้ยอยู่วะ
มึงคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่า
คิดถึงใครเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ มึงกำลังเพ้อฝันอะไรอยู่ปุ๊บราคาเนี้ยมึงก็แบบจะไปทางนี้กูเคยเป็นเนี่ย
เพื่อฝันทุ
ตอนกูเมาอ่ะ
ทุทุ
ใครแม่งเป็นโควิดวะ <coughs> อย่าให้รู้นะไอ้เหี้ย
เออสารเลย เออไปหมดแล้วสมองสมอง ไปหมดแล้วจะสมองสมองสมองอ่ะ
เฮ้ย
เขาโกรธแค้นเราอย่างนี้
อะไรบอกวะ ยาฮู
ว่าง่ายเอ้ยขึ้นมาดิไปดูไปดู
งั้น
เฮ้ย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 
งั้นร้าน
ว่าไง
เฮ้ย
ไหมงั้นร้านไหม
พี่พี่ดำนี่หว่า
รูปเยอะเหรอ
ไปดิไปดิ
เออผมได้มาแค่สามล้านแต่ตอนนี้คีย์ผมหมดแหละมันเหลือปั๊มหอยกับหมุนหอยแต่ปั๊มบนผมงัดไปแล้ว
พี่ดำนี่หว่า รถพี่ดำว้ามาชนเฉยอะแล้วโดนไล่ยิงอยู่
อ้าวหอยหมุนหอยได้งั้นได้เลยเหรอตอนนี้
ใช่ตอนเนี้ยปั๊มหอยยังงัดได้เลยตอนเนี้ยมา
ใช่หรอ
โอเคโอเค
ปั๊มหอยหมุนหอยงัดได้เลย
มันงัดได้หรอร้านอะไม่มีคนงัดหรอ
อ้าวหอยหมุนหอยงัดได้ครับไปงัดเถอะ
เอ็นทีอาร์ เอ็น ที อาร์ ไม่ได้งัดหรอ
ไม่รู้อ่ะ มันอาจจะงัดอยู่ก็ได้นะอาจจะโดนกระทืบ พี่ผมไม่ไปงัดละผมเปลี่ยนใจละ
เอ้า
ยังไงเลยปั๊มมันปั๊มหอยอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเหี้ย ท้อว่ะไอ้สัตว์ ที่เป็นสัตว์กินเนื้อ เดี๋ยว ไปถึงไหนเนี่ย
ไปทางเลนฟ้าคุณตำรวจ
ไปไหนเพื่อน
ไม่งัดหรอทำไมไม่งัดอะ
ตำรวจครับช่วยหน่อยครับเลนฟ้า
ไม่ไม่งั้นแล้วพี่
นะครับ
เอ้ย
อะไรอะ
ไปไหนอ่ะ
ไปดูครับไปดูครับตามมาดูครับ
ผมแปลว่าเขาใส่กันสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวดูจากฟังว่า
เออสักพักหนึ่งแล้ว มึงไปหาใครอะเนี่ย
อ่าใครคืออะไรวะ
เราไปหาตามตามตามงานเขาก็ตามไม่น่าเจอหรอกไปตู้แล้วนะเก็บของ เป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย เบอร์จังวะนี่ เบอร์จังอะลูกวันนี้เป็นอะไรอะลูกทุกคนถ้าสมมติผมกลับมา stream บ่ายอย่างเดียวแล้วผมไม่ได้ stream ตอนกลางคืนได้ไหม เออสิบสองถึงสิบสี่มีงานอากาศด้วยทุกคน อุ้ย
แต่ เธอ ผมไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้พี่เชิญจะเป็นไงนะ อ๋อพี่อยู่ไหนอะ
ฮะ
ตอนนี้ผมอยู่ตู้กันอะ พี่เลิฟ ใช่เพราะว่าออควีนอยู่แบบตู้กันเนี่ยบานเลยอะ
พี่โทรทำอะไรอะพี่
พี่ก็ยังไม่รู้พี่จะทำอะไรเหมือนกันนะน้อง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตีไปกี่ไฟล์นะครับวันนี้
<laughs> อันนี้ ไหนวะ สองสามเนี่ยแหละครับ
สองสามชนะบ้างไหม
อะไรนะ
ได้ตีกี่ไฟล์เหอะ
ได้ตี สอง
แล้วแคทหนึ่งเหรอ
ใช่ ไม่ชนะเลย
โอ้โหเออ
โอ้ โอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
้ อ๋อ
<laughs>
รู้เลยรู้เลยอ่ะเดี๋ยวจอดหน้าอย่างนี้รู้เลยอ่ะ ทำอะไรคะ
โอเค แต่เขาต้องไปคุยแก๊งก่อน
ไป โอเคไป
โอเค
อ่ะกี่ต่อยกูเว้ย
<laughs> มันต่อยไม่ได้
เออสู้ๆครับเจอกันนะ
เขาไปกันหมดแล้ว
นี่ ใช่หรอ
เออเขามาคุยกับมี่วันนี้มี่ไปคุยแบบน้ำเสียงแบบใจเย็นสุดๆเลยเว้ยว่าแบบ
เป็นไงว่าไป
คือมี่อยากไปคุยว่าจำขอตกลงเรื่องเวลาได้ไหมเพราะว่ามันไม่เจอมันไม่เจอกันสักที
อ่ะฮะ อ่ะขี้เกียจมารอ
ใช่คือเขาหาเราไม่เจอเราหาเขาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
เออขี้เกียจจัดอ่ะอ่ะ
ถูกแล้วทีนี้พอไปคุยมี่ก็เลยบอกมี่เลยให้เขาเสนอว่าฝั่งเขาอะว่างตอนไหนอะไรเงี้ยคือจริงๆเล่น story มันไม่ต้องมันไม่ต้องมาตกลงเรื่องเวลากันอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เล่นได้
ตื่นมาเฉย
อ่ะถูก
ตลอด เออแล้วเขาก็พูดมาว่าเขาว่างหลังหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
เราจะถือม้ากัน
แล้ว
อืม
แล้วพ่อมี่ก็เลยแบบ
เอาสิเครื่องมันติดเองเหรอ
พ่อมี่ก็บอกว่าเที่ยงคืนมันสั้นไปหรือเปล่าถึงตีสองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบเข้ามาเล่นแค่หกโมงเย็นกว่าคนจะเข้าคิวได้กว่าคุณจะรอรวมกว่าคุณจะครบก็คุณก็มาเล่นสองทุ่มสามทุ่มได้เล่นแค่สองสามชั่วโมงก็ไปอีกแหละ แล้วพวกเราก็ต้องมานั่งรอหลังเที่ยงคืนอย่างเงี้ยหรออะไรเงี้ย
อ่ะ
นั่นแหละเขาก็บอกว่างั้นเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมล่ะหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าอะไรเงี้ยเขาก็เถียงมี่มาแล้วมี่ก็เลยบอกว่าไอพี่ควีนก็เลยพูดไปว่าอ่าคุณจะเอาอย่างนั้นก็ได้นะถ้าคุณพูดแบบนั้น
เฮ้ย
แล้วก็เลยหาจุดกึ่งกลางระหว่างสภาแล้วเขาบอกว่าถ้าคือเขาอะแน่ๆก็คือหลังเที่ยงคืนเขาจะไม่อยู่เขาบอกว่าถ้าเขาไม่อยู่เขาจะบอกสภาไว้แล้วเขาก็ไม่อยู่จริงๆหลังเที่ยงคืนสามวันแหละ
นอนไวมั้ง
ก่อย ก่อยมากเลย แล้วพวกมี่ก็เข้ามาเล่นตลอดยี่สิบสี่เลยนะกลางวันก็มาให้เขาตีเล่นสองสามคนอะ
อ๋อแล้วเพราะเขาเยอะมากมันอ่ะ
เขาเออ เขาสิบกว่าคนอะตอนตอนช่วงเย็นอะประมาณสามโมงสี่โมงอะ
ไอ้เรื่องทำไมตอนกลางวันมึงไม่เข้าตัวมี่มา
อืม
เออ
ประมาณสามโมงสี่โมงอะแล้วเขา
เอ่อมึงก็ไม่ต้องพูดละ
<laughs>
เขาวันนี้พวกมี่ก็เข้ามาเล่นกันตอนเย็นก็ให้เขาตีเล่นให้เขาปล้นเล่นแต่พวกเขาไม่มีเลยอะ
อ่า
เฮ้ยทำไมผู้หญิงอนิเมะบ่อยจังอะไรเงี้ย
เฮ้
เออทำไมผู้หญิงสวนเก่งจังอ่ะ
เออ
<laughs> เฮ้ยหัวแข็งเป็นแล้ว
เอ้ย แล้วแบบว่าแล้วพวกเขาแบบโคตรร้อนอะแบบฟังดูมีแต่อารมณ์ล้วนๆเลยที่คุยอะ
ใช่เหรอโดนอุ้มมาวันนี้
เออก็คือ ไม่ พวกมี่อะโดนอุ้มเยอะกว่าพวกมี่เออไปสี่คนบูปินหายสี่ใบใช่แล้วเขาเออไปสองคนบูปินหายสามใบ
เออแล้วเหรอ ใครอ่ะ ใครบ้างอ่ะที่เข้าตัว
มีอันนา มีหวานใจ มี
อ่า
ใครวะมีจ๊ะจ๋า
อ่า
เออแล้วก็อีกคนนึงไม่รู้ลืม นั่นแหละ
อ๋อแต่เข้าตั้งแต่วันแรกถูกปะ
ใช่ใช่
เหมือนเก้งอ่ะเจ้าแม่เทรนนิ่งอ่ะ
อ่ะ เอ้ย
<laughs>
หล่อดี
เฮ้ยเลี้ยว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 
เลี้ยงกลับมาเลย เลี้ยงกลับมาเลยมึงมึงเห็นไหมเนี่ย
มี่
ฮะอะครับ
เห็นรถขยะแถวนี้ไหม
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เอ้ยไม่อยากนี่จะกลิ่นมั้งครับ
อ่า
มากเลยอ่ะ
เหมือน
น้อง
ถือ
เก้งอ่ะ
เรืองน้องน้องนี่นี
น้องน้องนี่เห็นรถขยะแถวนี้ไหมลูก
อ่ะ
เอ้ยไม่เห็นเลยครับพี่
อ๋อ เออ
พี่ได้กลิ่นแรงมาก
เออ
อะไรนิ่งๆก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนเก่งอ่ะ
เสียงนี้เลยอ่ะเสียงนี้เลยอ่ะ
เนี่ยลองลองถามพี่ควีนดิพี่ควีนบอกว่าวันนี้แบบไม่ไม่อยากพูดอะเรื่องที่ไปคุยกันที่สภาพี่ควีนให้ไม่พูด
ก็ได้แค่พูดอ่ะอีพวกนี้เก่งแต่ปาก
สุดท้ายก็นั่นแหละ
เฮ้ยไม่เอาหน้านะพี่สาวพี่เลิฟ
พี่ก็ใจเย็นดิพี่ควี
ไม่เอาหน้า
เอาจริงวันนี้พี่ใจเย็นสุดแล้วครับเขาเป็นคนพูดเองพี่ก็บอกว่าถ้าจะพูดอะไรคิด
น
พี่ควีนเล่น airdrop พี่ควีน
ดี
ไปแอดดับ
เฮ้ยไป airdrop ด้วยเหรอ
ที่อย่างชิวอ่ะเล่นเราอ่ะ
ใช่ครับไม่มีอะไรทำไง
ๆไม่มีอะไรทำอ่ะเนาะ
ชิวจั ด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะมันมันยี่สิบ
จ้ะ
เจอกันครับพี่
สี่ชั่วโมงกิฟต์อ่ะน้อง
เจอกันครับพี่
เจอกันครับที่รัก
เจอกัน
เจอกันครับที่รักไม่เป็นไร
เยอะ
เอ๊ะไม่ใช่ของกูแบบ
อ๋อ
เข้าห้องน้ำดีกว่าอยากโดนพี่หลงด่าอ่ะถ้าเอ็นทีอาร์มาบอกกูไม่อยู่นะ กูอยากโดนด่า
ได้เพื่อน